สวัสดีค่ะนักเรียนป .1 ทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตาเหมือนเดิมนะคะคุณครูตุ๊กตาจะพานักเรียนมาทำกิจกรรมต่อจากครั้งที่แล้วใช่ไหมคะซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยคุณครูให้นักเรียนเนี่ยวงกลมจมกับลอยนะคะ ในช่องคำ ผลของอภิปรายใช่ไหมคะผลของอภิปรายเท่านั้นส่วนผลการสังเกตนะคะวันนี้เราจะมาทำการทดลองกันนะคะเราจะมาทำการทดลองกัน ทดลองอะไรคะทดลองอุปกรณ์ที่คุณครูได้แจ้งไปแล้วใช่ไหมคะ ว่าลูกบอลพลาสติกเนี่ยมันเวลาเราเอาโยนลงในน้ำเนี่ยมันจมหรือมันลอยนะคะ มีอะไรอีกคะยางลบช้อนสแตนเลสช้อนพลาสติกนะคะไม้บรรทัดเหล็ก ดินน้ำมันแผ่นโฟมแล้วก็ฟองน้ำนะคะก่อนอื่นนะคะ คุณครูนะคะจะให้นักเรียนมาดูวิดีโอนะคะในการทดลองนี้ใครที่ยังหาอุปกรณ์ไม่ทันนะคะนักเรียนก็ สามารถ ดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทำการบันทึกผลการสังเกตไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะ แต่ถ้าใครมีอุปกรณ์แล้วก็นักเรียนก็สามารถ ทำไปพร้อมกับคุณครูได้เลยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะดูวิดีโอไปก่อนนะคะ วิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะคุณครูกำลังเอาวิดีโอให้นักเรียนดูอยู่นะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วนะคะนักเรียน ว่า กันนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะอาวี่ วันนี้มาพบกับคุณครูไม้กันอีกครั้งนะคะ
คุณครูไม้ชอบทานคุกกี้ไหมครับ
ชอบมากเลยค่ะอาวี่ คุณครูไม้ชอบคุกกี้ช็อกโกแลตค่ะแล้วอาวี่ล่ะคะ
อาวี่ก็ชอบครับ แต่อาวี่อยากทานคุกกี้ช็อกโกแลต จะต้องทำยังไงครับ
คุณครูไม้คิดว่าตอนนี้อาวี่เกิดคำถามแล้วล่ะค่ะ แต่คุณครูไม้ยังไม่บอกอาวี่ตอนนี้นะคะว่าคุกกี้ช็อกโกแลตทำอย่างไร แต่คุณครูไม้อยากจะชวนอาวี่และเด็กๆ มาทำกิจกรรมที่ 1 จมหรือลอยก่อน เพราะคุณครูคิดว่าเมื่อเด็กๆ และอาวี่ทำกิจกรรมนี้จบแล้ว เด็กๆ และอาวี่ก็จะทราบค่ะว่า เวลาที่เราสงสัยหรือมีคำถาม เราจะต้องทำอย่างไรหรือมีวิธีการใดบ้างที่จะช่วยให้เราค้นหาคำตอบนั้นได้ค่ะ
งั้น เราไปทำกิจกรรมกันเลยไหมครับ อาวี่อยากรู้แล้ว
ได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูมาอยากทบทวนสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในครั้งที่แล้วค่ะ เด็กๆยังจำได้ไหมเอ่ย การสืบเสาะคืออะไรคะ เก่งกันทุกคนเลยค่ะ ใช่แล้วนะคะ การสืบเสาะก็คือการค้นหาคำตอบ เพื่อมาตอบคำถามในสิ่งที่ตัวเองสงสัยนั่นเอง โดยผ่านกระบวนการรวบรวมข้อมูล เช่นการสังเกต หลังจากนั้นเราก็จะนำข้อมูลที่เราได้นะคะ ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น และเราจะต้องนำข้อมูลที่ได้นี้ ไปสื่อสารให้กับผู้อื่นทราบค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะได้ทำกิจกรรมที่1กันนะคะ กิจกรรมนี้มีชื่อว่า จมหรือลอยค่ะ นักเรียนจะทำกิจกรรมนี้ เพื่อสังเกตและอธิบายวิธีการสืบเสาะในการตอบคำถามที่สงสัย และเมื่อทำกิจกรรมนี้จบแล้ว นักเรียนจะสามารถอธิบายวิธีการสืบเสาะในการค้นหาคำตอบได้ อุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการทำกิจกรรมวันนี้นะคะ มีดังนี้ค่ะ ลูกบอลพลาสติก ยางลบ ช้อนโลหะ ช้อนพลาสติกค่ะ ไม้บรรทัดเหล็ก ดินน้ำมัน แผ่นโฟมนะคะ ฟองน้ำ และภาชนะใส่น้ำก้นลึกค่ะ หากเด็กๆมีอุปกรณ์เหล่านี้ที่บ้านนะคะ เด็กๆอาจจะเตรียมไว้และนำมาทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลยค่ะ แต่หากใครไม่มีนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆสามารถดาวน์โหลดแบบบันทึกกิจกรรม เพื่อนำมาใช้ในการทำกิจกรรมนี้ได้นะคะ และที่สำคัญหากเด็กๆทำกิจกรรมอยู่ที่บ้าน เด็กๆสามารถกดพักหน้าจอ หรือ pause เพื่อไปทำกิจกรรม และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว เด็กๆสามารถกดเล่นต่อหรือ play เพื่อมาเรียนรู้กับคุณครูไมค์และอาวีกันต่อนะคะเอาละค่ะเด็กๆ เรามาลองมาสังเกตสิ่งของต่างๆที่คุณครูนำมานะคะ เริ่มจากชิ้นแรกเลยค่ะ ลูกบอลพลาสติกค่ะ เด็กๆสังเกตพบว่าลูกบอลพลาสติกมีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างคะ ชิ้นต่อไปนะคะเป็นฟองน้ำ ชิ้นต่อไปค่ะ ช้อนโลหะ ชิ้นต่อไปนะคะ ไม้บรรทัดเหล็กค่ะ ชิ้นต่อไปนะคะ คือยางลบนั่นเอง ชิ้นต่อไปค่ะ ช้อนพลาสติกค่ะ ต่อไปนะคะ แผ่นโฟมค่ะ และชิ้นสุดท้ายนะคะ ดินน้ำมันนั่นเองค่ะ เมื่อสังเกตสิ่งของต่างๆเหล่านี้แล้วนะคะ เด็กๆมีคำถามอะไรอีกบ้าง เกี่ยวกับการจมและลอยของสิ่งของเหล่านี้คะ อย่าลืมบันทึกคำถามที่ตัวเองสงสัยในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ เด็กๆคงเขียนคำถามที่ตัวเองสงสัยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ คำถามของเด็กๆคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คำถามก็คือสิ่งของใดจะจมและสิ่งของใดจะลอย ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองคิดดูว่าสิ่งของใดบ้างที่จะจมและสิ่งของใดบ้างที่จะลอยค่ะ แล้วอย่าลืมบันทึกผลลงไปในแถวที่2ผลการอภิปรายนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ ขั้นตอนต่อไปนะคะ คุณครูจะทำกิจกรรมโดยนำสิ่งของแต่ละชิ้นไปใส่ลงไปในน้ำเพื่อมาสังเกตกันค่ะว่าสิ่งใดบ้างจะลอยน้ำสิ่งใดบ้างจะจมน้ำ ระหว่างที่ทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตและบันทึกผลลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยค่ะ สำหรับเด็กๆที่มีอุปกรณ์อยู่ทางบ้านนะคะ เด็กๆสามารถทำไปพร้อมๆกับคุณครูได้เลย ส่วนใครที่ไม่มีนะคะ เดี๋ยวลองมาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะ คุณครูจะเริ่มแล้วนะ นี่คือสิ่งของชิ้นที่1ค่ะ ลูกบอลพลาสติก คุณครูจะใส่ลงไปในน้ำแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมสังเกตนะ 1 2 3 เด็กๆสังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นและบันทึกผลในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ เอาละค่ะ คุณครูจะทำกิจกรรมต่อไปนะคะ อันนี้คือสิ่งของชิ้นที่2ค่ะ คืออะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ชิ้นนี้คือฟองน้ำ ลองมาดูกันนะคะ อย่าลืมบันทึกผลในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะเด็กๆ นี่คือสิ่งของชิ้นที่3นะคะ ช้อนโลหะนั่นเอง สิ่งของชิ้นที่4นะคะ ยางลบนั่นเอง สิ่งของชิ้นต่อไปนะคะ แผ่นโฟมค่ะ ชิ้นต่อไปค่ะ ช้อนพลาสติกนะคะ อย่าลืมสังเกตและบันทึกผลการทำกิจกรรมด้วยนะคะ ค่ะ สิ่งของชิ้นต่อไปนะคะ ไม้บรรทัดเหล็กค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ นั่นก็คือดินน้ำมันนั่นเองค่ะ เรามาสังเกตกันเลยนะคะ อย่าลืมบันทึกผลการสังเกตลงไปในแบบบันทึกกิจกรรมด้วยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ ตอนนี้เราทำกิจกรรมกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะ ว่าเมื่อเด็กๆมีคำถามว่าสิ่งใดจมสิ่งใดลอย เด็กๆจะทำอย่างไรต่อคะ ตอบได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เมื่อเรามีคำถามว่าสิ่งใดจมสิ่งใดลอย เราก็จะนำสิ่งนั้นไปทดสอบด้วยการนำไปลอยน้ำจากกิจกรรมที่เราทำกันมานะคะ เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะ ว่าสิ่งใดบ้างที่จมน้ำและสิ่งใดบ้างที่ลอยน้ำ ตอบกันได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆคงบอกได้นะคะว่า ช้อนพลาสติกลอยน้ำ ดินน้ำมันจะจมน้ำ แผ่นโฟมลอยน้ำ ไม้บรรทัดเหล็กจมน้ำ เก่งมากเลยค่ะ แล้วผลจากการสังเกตเหมือนหรือต่างจากสิ่งที่นักเรียนคิดคะ คุณครูจะยกตัวอย่างผลการทำกิจกรรมของอาวี่ให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าสิ่งที่อาวี่คิดและผลที่ได้จากการสังเกตเมื่อนำสิ่งของบางอย่างไปลอยน้ำจะเหมือนกัน และบางอย่างจะต่างกันค่ะ แล้วของเด็กๆล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง ใช่แล้วค่ะ บางคนก็บอกว่าผลจากการสังเกตเหมือนกับสิ่งที่คิดในตอนแรกเลย แต่บางคนก็บอกว่า ผลจากการสังเกตและสิ่งที่คิดไว้แตกต่างกันนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมคะว่าเด็กๆค้นพบอะไรบ้างเกี่ยวกับการจมและลอยของสิ่งของต่างๆคะ อะไรนะคะ อ๋อ มีบางคนบอกคุณครูว่าเขาค้นพบว่าสิ่งของบางอย่างจมและสิ่งของบางอย่างลอย แล้วยังค้นพบอะไรอีกบ้างไหมคะ เด็กๆคนอื่นๆว่ายังไงเอ่ย ค้นพบเหมือนกันเลยเหรอคะ แล้วอาวี่ล่ะคะ อาวี่ค้นพบอะไรบ้าง
สิ่งของบางอย่างจมและบางอย่างลอยครับ
อาวี่ก็ค้นพบเหมือนกันเลยค่ะ อาวี่บอกคุณครูว่า อาวี่ก็ค้นพบว่าสิ่งของบางอย่างจมและสิ่งของบางอย่างลอย เด็กๆคะ เด็กๆลองเปรียบเทียบนะคะ สิ่งที่เด็กๆค้นพบกับเพื่อนๆและกับอาวี่ เด็กๆคิดว่าสิ่งที่เด็กๆค้นพบเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันคะ
นักเรียนก็ได้ดูวิดีโอนะคะการทดลองนะคะที่เราจะ วงกลมตรงคำว่าผลการสังเกตลงไปแล้วใช่ไหมคะทีนี้อันนี้ของคุณครูนะคะเมื่อกี้นี้คุณครูดูจากวิดีโอแล้วคุณครูก็เลยวงกลมใครที่วงกลมไม่ทันนักเรียนสามารถดูจากคุณครูได้นะคะอันนี้คือ ใบงานหน้าแรกใช่ไหมคะต่อไปคุณครูจะให้ดูใบงานหน้าที่2นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้ของคุณครูนะคะ นี่ของคุณครูจะเป็นลักษณะแบบนี้หน้าที่2นักเรียนสามารถ กดหยุดแล้วก็บันทึกลงไปในกิจกรรมได้นะคะ ครั้งนี้นะคะที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะนักเรียนจะเห็นว่าสิ่งของบางอย่างเนี่ยจมสิ่งของบางอย่างลอยฉะนั้นถ้าเราเอามาสังเกต ถ้าเราไม่สังเกตเราจะรู้ไหมคะว่ามันจมหรือมันลอย ไม่รู้เลยใช่ไหมคะอันนี้เราต้องสังเกตด้วยใช้การทดลองด้วยใช่ไหมคะ ใครมีอะไรสงสัยไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะก็ คุณครูก็ขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะช่วงนี้นะคะ โรคเนี่ยมันระบาดเยอะนะคะฉะนั้นนักเรียนต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะออกไปข้างนอกต้องใส่แมสเป็นไปได้ก็ใส่สองชั้นเลยนะคะวันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเด็กๆบ๊ายบายเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ